ทะเลนี่สวยมากแถวเนี้ย ทะเลมันสวยเนาะ ทะเล อันนี้คือสะพานระหว่างพังงากับภูเก็ต
ใช่ครับ
อ๋อ
ข้ามสะพานก็จะเข้าภูเก็ตพอข้ามมาฝั่งก็จะเป็น
อ๋อ พังงา โอ้สมัยก่อนนี่ไม่มีก็ต้องใช้เรือข้ามหากันใช่ไหมยุคก่อน ยุคนี้สร้างสะพานได้ bye bye พังงา แล้วจะมาอีกนะจ๊ะ ตอนนี้เราจะ พาทุกท่านเข้าสู่ จังหวัดภูเก็ต สวยดี สารสินแม่จู้ป่าตอง เราเดินไปร้านค้าก่อนเนาะเราค่อยมา กิน ร้านของฝาก ที่ภูเก็ต โอ้นี่ทางออกเราเข้าเอวะ <laughs> นี่ทางเข้าหรือทางออกเข้าทางไหน
ไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะขออนุญาต
ขอบคุณค่ะ เข้าผิดที่เลยทางเข้าทางออก อันไหนที่ขึ้นเครื่องได้บ้างซื้อของดีกว่าป่ะ ดูของถ่ายได้ใช่ไหมคะ ปลาแห้ง นี่เป็นแกงไตปลา แกง ไตปลาคั่วกลิ้ง
นะคะจะเป็นอันที่ ค่ะ ลูกค้าทานเผ็ดไหมคะ
เผ็ดค่ะ
ถ้าชอบแบบเผ็ดเป็นเข้มข้นเลย
พี่ถ้าเป็นแกงไตปลาที่เป็นน้ำนี่คืออันไหน
เป็นน้ำ
อันนี้เอาขึ้นเครื่องได้ใช่ไหมคะ
ถ้าแบบน้ำลูกค้าต้องโหลดใต้เครื่องนะคะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นน้ำจะเป็นของเหลวน้ำหนักเกิน100 กรัมนะคะ โหลดอย่างเดียวเลย
โอ้ไม่ได้เพราะพี่ไม่มีโหลดกระเป๋า
ถ้าเป็นตัวแห้งกับคั่วกลิ้งลูกค้าหิ้วขึ้นได้เลยค่ะ
อ๋อข้าวแห้งไงนะ
ตัวนี้เลยค่ะตัวแห้ง
แล้วที่ร้านนั้นก็มีแกงไตปลาขายใช่ไหม
มีแบบน้ำใช่ค่ะแบบนั้นพร้อมทานได้เลยค่ะ
ใช
ตัวนี้ก็พร้อมทานได้เลยเหมือนกันนะตัวนี้เลย
่ อ๋อ
ลูกค้าก็เปิดฝาไปคลุกข้าวได้เลยแล้วก็หรือว่าจะไปเติมน้ำถ้าเป็นแกงเติมผักตามชอบได้เลยนะคะ
อ๋ออันนี้ได้ใช่ไหม
อันนี้หิ้วขึ้นเครื่องได้นะคะหิ้วขึ้นเครื่องได้เลยใช่ค่ะ
อันนี้ขึ้นเครื่องได้ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะอันนี้แหละ
ได้เลย
วันนี้มาเที่ยวยังไม่ได้กินแกงไตปลาเลยขอบคุณค่ะมีขนมอะไรแนะนำบ้าง
ประเภทขนมขึ้นชื่อของที่ร้านค่ะก็จะเป็นขนมเต้าซ้อนะคะมีหลากหลายไส้เลยค่ะ
ขนมอะไรนะคะ
ขนมเต้าซ้อค่ะ
มันคือเป็นแบบไหน
คล้ายๆขนมเปี๊ยะค่ะแต่ว่าแป้งจะบาง
อ๋อ อันนี้คือถั่วเขียวแล้วอันไหนไข่ไส้เค็ม
ไส้เค็มนะคะ
ของเราเอาถั่วเขียว
อันนี้เค็มไข่เค็ม
ไข่เค็มนี่คือขนมอะไร ขนมลาอ๋อนี่น่าอร่อยนี่แปลกดี <laughs> เครื่องเยอะ มาซื้อของ โอเคขอบคุณค่ะ แกงพริกไก่ มะระผัดไข่ โอ้แกงพริกปลาดุกก็น่ากินแกงไตปลา นี่หรือเปล่าแกงไตปลา อันนี้คั่วกลิ้งหมู อันนี้แกงไตปลาคั่วกลิ้งหมูแกงพริกปลาดุกนี่ก็น่ากินนะเนี่ย
คนถ้าจะกินนี่นะแกงส้มนะ
แกงส้มปลาใช่ไหม อ๋อ
ราดข้าวหรือว่าไง
เอาเป็นจานหรือว่าราดข้าวแล้วก็ปลาเอาแกงไตปลา แล้วก็อีกจานหนึ่งเอาอันนี้ผัดเผ็ดปลาหมึกเหรอคะ ผัดเผ็ดปลาหมึกแล้วก็ เอาปลาทอดเดี๋ยวขอหน่อยน้องคะพี่ขอน้ำราดอีกหน่อยได้ไหมพี่ชอบน้ำใช่ค่ะ <laughs> ชอบเค็มๆนิดนึง แกงไตปลา นี่คืออะไรอ่ะ บะจ่าง ขอบคุณค่ะชอบ นี่ของโปรดแกงไตปลา ให้ดูแกงไตปลา มาแล้วยังไม่ได้กินมานี่มานี่มานี่ กินให้ดู แกงไตปลาภูเก็ต
ท่าทางน่าอร่อยจริงๆ เยี่ยม
รสชาติที่เราต้องการ ของแท้ เค็มนิดนึงเผ็ดนิดนึงอร่อยมาก
อืม
บอกว่าขอน้ำเยอะๆเดี๋ยวดู ถึงแล้วสนามบิน นานาชาติ ภูเก็ต ตอนนี้เรากำลังจะ นั่งเครื่องไปดอนเมือง บายบายภูเก็ตและจะมาอีกนะ เก็ตไหนไม่รู้ มีของฝากด้วยแหละนี่ไงของฝากนี่ก็มี จริงแล้วเราต้องหาซื้อตรงนี้แหละ เยอะแยะเลยนี่ขนม นี่สามารถเอาขึ้นเครื่องได้เลยเพราะเราเข้ามาอยู่ข้างในแล้วซื้ออะไรได้บ้าง ไปคาริอนเดี๋ยวก็กินกาแฟค่ะไปนั่งรอ เกตสี่อยู่ตรงไหนนอ เกตสี่ตรงไปค่ะ ตรงไหนตรงไหนเกตสี่เกตสี่ตรงไป7อ๋อ4ตรงไปแล้วก็เลี้ยวทางนี้ แต่เราขอดู
ผู้โดยสารโปรดทราบค่ะ ขอต้อนรับสู่สายการบินไทยและกลุ่มสายการบินพันธมิตรสตาร์แลนด์เที่ยวบินที่ TG 204ซึ่งจะเดินทางไปยังกรุงเทพ ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เดินทางพร้อมเด็กเล็กเด็กทารกผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษเตรียมตัวขึ้นเครื่องได้ในเวลานี้ค่ะ
กรุงเทพ
และจะเรียนเชิญผู้โดยสารตามแถวที่นั่งโดยจะเริ่ จากแถวที่ 50 ถึง
4 4 4
ผู้โดยสารที่ถือบัตรขึ้นเครื่อง
4 ของเราอยู่ไหนนะ
50 ถึง 59 สามารถเตรียมตัวขึ้นเครื่องได้ค่ะ
เกต4
ผู้โดยสารในชั้น Economy Plus สมาชิกบัตร
6
ROP
อ๋อ 4ตรงไปอีก
สมาชิกบัตรทอง
โอ้โห
และสมาชิกบัตรทอง
ดีนะว่าเราต้องมาก่อน จะได้ไม่ต้องวิ่ง
ขอความกรุณาผู้โดยสาร
ยังไม่ได้ขึ้น แล้วจะกลับมาอีกนะคะภูเก็ต ภูเก็ต พังงา เดินไปด้วยกัน ขึ้นเครื่องไป สนามบินภูเก็ตเอ๊ะเมื่อวานเราเห็นทะเลตรงไหนนะ ตรงนู้นใช่ไหมทะเล
Sparkle Capital Laptop. Please kindly switch them off at this time. And please be reminded that your flight is non-smoking flight, including e-cigarette. You must remove the battery and the recharge of e-cigarette before prohibited throughout the flight. I shall wish you a pleasant flight.
ว้าวโชคดีจังเลยดูดูดู ทะเลสวยมากเลยทุกคน ทะเลภูเก็ต สวัสดี ตอนนี้เราถึงน่านแล้วนะคะ ถึงน่านไหนนะ น่านนคร นี่คือสนามบินน่านค่ะ ทริป จาก เหนือสุด ไม่ได้เหนือสุดเนาะ จากเหนือไปใต้อะ จากเหนือ จากภูเขาไปทะเลอันดามัน ถึงน่านอย่างปลอดภัย แล้วเราจะไปเที่ยวอีกนะจ๊ะ นี่คือ ที่นี่สนามบินน่านค่ะ ถ้า ใครยังไม่เคยมาน่าน นี่สนามบินน่าน เรือนนี้มีตั้งหลายเที่ยวบินนะคะเนี่ย กว้างอยู่ ลงสบาย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปเที่ยวไหนคะ หรือว่ามีบ้านอยู่นี่
เออ
มีบ้านอยู่ที่น่านเหรอคะ หรือว่ามาเที่ยวไหน มาเที่ยวน่านเหรอคะ
อ๋อ พูดไทยไม่ได้นิดหน่อย
อ๋อพูดไทยไม่ได้นิดหน่อย
Yeah.
<laughs> ฟังได้พูดไทยไม่ได้นิดหน่อย
Just for food. หมู หมู
มู
ปลาข้าวผัดหมูข้าวผัดไก่ มะม่วง
มะม่วง <laughs> มะม่วงปลาทูปลากาย
Hey,
เอ๊ะ
I don't understand.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะว่าไงคะอะไรนะคุณพี่คะ
มาเที่ยวเหรอคะ
ใช่ค่ะเพิ่งมาครั้งแรก
อ๋อ อ๋อเพิ่งมาน่านครั้งแรกเหรอคะ
ใช
มาน่านครั้งแรกยินดีต้อนรับแล้วมี
่ ค่ะ
plan จะไปเที่ยวที่ไหนกัน
ยังไม่รู้เลยอยากก็ยังไม่ได้วางแผนเลยแต่ว่าอยากจะไปอะไรนะ
อ๋อ
ปัวเหรอที่เขาเรียกอะ
อ๋ออำเภอปัว
แต่ว่าเออแต่ว่ามันแรงไหมตอนนี้ไม่รู้
ใช่ มันร้อนมากเออ
ร้อนเนาะ
แต่ก็
ดูมีที่ไหนแนะนำไปบ้างอะคะส่วนมากก็
มีในเมืองก่อน
ในเมืองก่อนเนาะ
วัดภูมินทร์
พิพิธภัณฑ์ แล้วก็อะไรอีกคะ
กระซิบรักเมืองน่าน แล้วก็ถนนคนเดิน แล้วก็
เปิดทุกวันไหมหรือเปิดเสาร์อาทิตย์ถนนคนเดิน
เสาร์อาทิตย์ค่ะ ถนนคนเดินแล้วก็บ่อเกลือ
อ๋อ เขาไปทำอะไรกันคะบ่อเกลือ
บ่อเกลือ ไปดูเกลือสินเธาว์เกลือภูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเคบ่อเกลือ
ค่ะ ยินดีต้อนรับ
ได้
มาจากที่ไหนนะคะ นี่คุณพี่
มาจากกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพนะคะ นี่เที่ยวให้สนุกนะคะ
ก็ไปเที่ยวที่
ค่ะ